วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับผม คนผลิตพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นบ้านนะครับผมวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ นะครับผมสายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับผมมีชื่อว่าข้าวเหนียวประทานบ้านบุ้งนะครับผม ข้าวเหนียวประทานบ้านบุ้ง นะครับผม จับรวงเป็นไงครับพี่น้อง เป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะน่าสนใจนะครับประธานบ้านบุ้ง เดี๋ยวมีรายละเอียด ของสายพันธุ์ให้พี่น้องได้รู้กันไปด้วยกันนะครับผม อันนี้เพิ่ง ได้มาปลูกปีแรกนะครับผมได้มาจากผอ.เบนซ์นะครับผมพี่เบนซ์เรานะครับผมผู้อนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นบ้านเช่นเดียวกันนะครับของกลุ่มภูกำยาวนะครับผมท่านก็แบ่งเมล็ดพันธุ์มาให้ เรานะครับได้มาปลูกนะครับผม นี่ ภาพรวมจะเป็น ที่ต้องตาต้องใจของคนผ่านไปผ่านมาครับ เป็นข้าวเหนียวนะครับผมข้าวเหนียวเม็ดใหญ่ นี่เลยนี่ข้าวเหนียวเม็ดใหญ่ขอเก็บเมล็ดก่อนนะครับ ขอเก็บเมล็ดดูข้างใน ถ้าเป็นข้าวเจ้าเนี่ยผมหน้าแตกเลยนะนี่ เพราะรายละเอียดและข้อมูลคือข้าวเหนียวมันต้องเป็นข้าวเหนียวสิ ครับแก่แล้วนะครับผมสายพันธุ์นี้ พร้อมเก็บเกี่ยวครับผม ก็จะเก็บเกี่ยวเร็วๆนี้ครับผม เก็บเกี่ยวแล้วนวดสดเลยครับผมเพราะว่าเมล็ดมันจะหลุดจากแง่ง นะครับผม แง่งของรวงข้าวได้ดีนะครับผม นี่คือข้าวเหนียวประทานบ้านบุ้งนะครับผม กรอบแล้วครับผม หอมครับ เตะดังเลยครับผม เตะดัง หอมขึ้นจมูกครับผม ความสูงของลำต้นนะครับผม ความสูงของลำต้น ไปเลยปึ๊บปึ๊บ นะครับผมความสูงของลำต้นนี้ สูง130เซนนะครับถึง140เซน อันนี้เอาต้นที่อยู่ข้างคะนานะ ต้นอยู่กลางคะนาลงไม่ได้นะมันลม ข้าวเหนียวประทานบ้านบุ้งนะครับผมสูง130 140เซนนะครับผม มาดู มาดูความยาวของแผ่นใบยังดีนะยังมีใบให้เราได้ดูครับผม50 เซนครับ ความกว้างของแผ่นใบครับผม กว้างนะครับผม 2.5 เซน ใบใหญ่นะครับผมข้าวเหนียวสายพันธุ์นี้ข้าวเหนียวประทานบ้านบุ้งครับผม 2.5 เซนนะครับผม จากรวงความยาวของรวงครับผม ความยาวของรวงตืดจากคอรวงมานะครับ30 เซนครับผม นี่ครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับนี่ ซูมหน่อยจับทีไหมครับพี่น้อง พี่น้องดูเองนะจับทีหรือไม่ที <laughs> ผมไม่บอกว่าจับทีหรือไม่ที ดูเองแล้วกันนะนี่เนี่ย นะครับว่าจับทีไม่จับทีนะดูเองนะ ข้อต่อของลำต้นนะครับผมสายพันธุ์นี้จะไม่เหมือนใคร มันมีจุดแตกต่างนะครับผมนี่ดูข้อต่อมาเลย ข้อต่อของข้าวสายพันธุ์นี้ทุกสายพันธุ์นะครับผม นี่ครับผมนี่ จะเป็นสีม่วงนะครับ ข้าวเหนียวมีสีม่วงนะ นี่ครับผมใบเขียวนะข้อต่อตรงนี้จะสีม่วงนะครับผม สีม่วงทุกต้นนะครับต้นไหนที่ไม่ใช่สีม่วงเรา ก็จะตัดทิ้งนะครับผมมันไม่ใช่ลักษณะของข้าวสายพันธุ์นี้ นะครับผม เดี๋ยวไปดู รอบๆเลยว่ารวงเป็นยังไงนะครับอันนี้เรามีให้จับจองเป็นซองนะครับผมตกกล้าเพียง1 ขีดนะครับผม สายพันธุ์นี้ บางคนถามว่าทำไมไม่ทำเยอะๆ นะครับผมพื้นที่มีน้อยครับทำเยอะๆ มีคนซื้ออยู่ครับผมมีคนซื้ออยู่แต่ทำเยอะๆแล้ว พื้นที่เราจะไม่มีน้ำน้อย ลำต้นครับดูลำต้นครับพี่น้องลำต้นแข็ง แข็งนะถ้า รวงถ้าพอเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวเลยระยะพะพึงก็เกี่ยวไปเนี่ยลำต้นแข็งแต่กอดีนะครับนี่ กอละกำนี่กอหนึ่งนี่ครับผม กอข้างหน้านี่โอ้ลงไปอุ๊ยนี่กอหนึ่งเนี่ยได้กำหนึ่งครับผมเนี่ย1 2นะนับเลย3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ถึง13เล่ม แต่กอดีไม่แต่กอดีก็พี่น้องก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับผม มีไม่เยอะนะครับผมสำหรับข้าวเหนียวประทานบ้านบุ้ง นะครับผม ลำต้นแข็ง นะครับผมตอนนี้ถ้ามีลม เป็นองค์ประกอบของ เป็นส่วนประกอบนะครับของพันธุ์ข้าวที่จะล้มไม่ล้ม นะครับรีบเก็บเกี่ยวเลย อันนี้ก็อีก เย็นนี้ครับเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม สายพันธุ์นี้ เก็บเกี่ยวไปด้วยนวดไปด้วยนะครับแล้วก็ตากให้แห้งนะครับ ถ้ารอให้มันแห้งทีเดียวเราไป นวดฟาด มันจะ จะแง่งมันจะขาดเยอะนะครับ เรามี รวงมาให้ดูแล้วนะครับผมพี่น้องสำหรับข้าวเหนียวทานบ้านบุ้งนะครับผม นี่ เริ่มโน้มหนักรวงนะครับผม หนักรวง ให้ชมก่อนตัดสินใจจะซื้อนะครับไปปลูกไว้ทานหรือบริโภคในครัวเรือนของท่านนะครับผม มีข้อมูลก่อน ท่านตัดสินใจจะเอาไปปลูก นะครับบางคนไม่เคยเห็นต้นข้าวนะครับ เรานำต้นข้าว เสนอผ่านช่อง YouTube นะครับให้พี่น้องได้ดูรับชมนะครับผมถ้าชอบก็สั่งไปปลูกนะตั้ง1 ขีด ก็ได้นะครับไม่ต้องปลูกเยอะ แล้วก็ขยายปีหน้าก็ปลูกเป็น1 ไร่ บริโภคในครัวเรือน เป็นต้นนะครับผม ข้าวเหนียวประทานบ้านบุ้งฝากไปด้วยนะครับผมท้ายที่สุดนี้นะครับผมวรินทร์ฟาร์มก็ขอขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้อง อย่าลืมนะกดติดตามกดกระดิ่งให้ เราวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับผม วันๆคุยกับต้นข้าวนะครับผมเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม กดติดตามมีอะไรก็ทักถามมาตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบครับผม <laughs> เพราะว่าตอบไม่ได้ <laughs> ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะครับผมถ้าตอบไม่ได้ก็จะไปขอข้อมูลจากอาจารย์หลายๆท่านนะครับผม ที่ทำพันธุ์ข้าวอยู่นะครับผมแลกเปลี่ยนกันนะครับคนที่ปลูกเท่านั้นที่จะรู้ ว่าพันธุ์ข้าวเป็นยังไงนะครับ อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ ปัจจัยสภาพแวดล้อมการบำรุงดูแลรักษาของ ท่านนั้นๆนะครับผม แล้วก็ พันธุ์ข้าวก็มีส่วนประกอบนะครับผมพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมพันธุ์ข้าวอื่นนะครับถัดไปมีหลายพันธุ์ข้าวไปชมกันเลยนะครับถัดไปนะครับ โอเคขอบคุณครับ